ไอ้โก้
มือจะพวงจะพวง เลยโค้ง เอานี่เป็นไงบ้างเรา เอ้ย
โอ้สำเนียงคนพิษโลกคนสุโขทัยเนาะ
ก็คนสุโขทัยกันนะเอ้ย เขาให้ฉันมาฉันก็มาเนี่ยไม่รู้จะไปไหนมากันเรียกกันมาก็ วู้อะ
คุยกับมึงหน้าหนวกหูเรา
เอาแล้วนี่มาแข่งก็ใครอะนะ
เขาให้มาประชันลิเกกับกรุงเทพเอง
กรุงเทพเองอะ
เออ
สำเนียงสุโขทัยไงสุโขทัย
โอ้ก็ฉันก็โอ้ไม่รู้ไม่เลยอะไรนั่นนะ
อะไรของมึงเนี่ยไม่รู้ไม่เลยเนี่ย
เพชรบุรีเพชร
มันนึกจะพูดอะไรมันก็พูด
อันนี้เป็นเพชรบุรี
เอางี้ไปบอกทีมงานเอาว่าถ่ายใหม่แล้วเอาฉันไปตัวอื่นไปแล้ว ฉันก็อึดอัดนะมาพูดอย่าง